SanMinifarm สวัสดีครับ ทักทายวันอยู่บ้านนะครับเนาะ มื้อนี้ตัดหญ้ามาครับนะ งดไปเลี้ยงนะ งดข้ามน้ำนะ มาตัดหญ้ามา ก็ได้ให้เหยื่อครับ เปลี่ยนน้ำเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับห่านเป็ด เป็ดให้แล้วเหลือแต่ห่านนะ เปลี่ยนน้ำเรียบร้อย แต่ว่าทันได้ให้เหยื่อเพิ่นครับ เพิ่นฮ้องเรียกร้องความสนใจครับ เรียกร้องอยากได้เหยื่อครับ เดี๋ยวจั่งฮอดคิวหัวหน้าทีหลัง จึงจะเคลียร์พื้นที่ครับ เอาน้ำมาฟางใส่เรียบร้อย เอาหญ้านะ มื้อนี้จะให้มาดูขุนทองนะ ออกมาพบฝูงวันแรกนะครับนะ แต่ว่าเพิ่นก็ออกมาคอกได้มื้อหนึ่งแล้ว นี่มื้อที่สองครับ นี่ที่ออกมาพ้อหมู่นะครับนะ มานี่สิ ไหน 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 ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม มานี่ มานี่เร็ว ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ไหนดูสิ ไหนดูสิ เด็กดื้อสิ เด็กดื้อ เด็กหญิงขุนทอง เด็กดื้อ เด็กดื้อเป็นยังไง รูปท้องเป็นไง เด็กดื้อเราเป็นไง ดูหน้าไปโดนอะไรมาเนี่ย ดูหน้าหน่อยสิ แม่เพิ่นนะครับนะ โอ้ ไปแล้วครับนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ละเนาะ ลืมมื้อลืมเว็นละเด้อบาด นั่น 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 ลืมมื้อลืมเว็นแล้ว บ่แม่นได้อาทิตย์หนึ่งพอดีแล้วครับ เอาวันที่ 5 ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อย่างน้อยๆ ก็ 7 วันขึ้นไปนะครับนะ อายุได้อาทิตย์แล้วนะครับนะ อาทิตย์เท่าใดบ่ฮู้ครับนะ แต่พ้อหมู่มื้อแรกครับนะ พบฝูงมื้อแรก มื้อแรกกับพาแต่เคลียร์หญ้าเคลียร์น้ำอยู่ ทวีทรัพย์ครับ ซัดแม่ครับ ลงคือนี่ครับนะ แม่ลงคอยซัดแม่ โอ้ บ่ฮู้จักแม่จักลูกคือว่าครับนะ แยกคอกเพิ่นแล้วก็บ่ฮู้จักกันครับนะ ว่าจะเฮ็ดคอกใหม่อยู่นี่ ปันจั่งใดนี่ บาดเมิด ก่อนค่ำนะครับ อยู่กับเอื้อย อยู่กับคำแพง จะเฮ็ดใหม่ก็จะเฮ็ดฮาง ต้องเฮ็ดฮางครับนะ มีเวลาบ่ครับนี่ วันนี้ก็นี่ล่ะ บ่มีคนเบิ่งนะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งหลักเบิ่งหยังก่อน ไปหาฮาวหยัง หม้างมื้ออื่น ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้นะครับนะ นี่ มาถือกับแม่นี่ นี่ พ่อแม่เนี่ยยังซัดแม่เลย แม่ก็บ่ทันได้แข็งแรงนะครับเนาะ เพิ่งจะคลอดลูกมาบ่โดนครับเนาะ แฮงบ่ทันมีครับเนาะ ออกมาเจอกันหลายอันนี้ครับนะ มานี่เร็ว มาขุนทองเร็ว ขุนทอง มานี่ มานี่ เอ้ย แมงจอบ่ ให้เบิ่ง แมงจอบ่ ให้เบิ่ง แมงจอนะ ไอ้แมงจอติ ไอ้แมงจอบ่ อู้ อีหลีตัวละเนาะ เห็บเหา เดี๋ยวยามาใส่ให้นะครับเนาะ เดี๋ยวยาแร่มาใส่ให้เนาะ เดี๋ยวยามาใส่ให้ มาใส่อีหล่าเนาะ ยังเจาะแม่นอยู่ดอก บ่ยาก็เอาเป็นหยังก็ <laughs> ยางปลารถ มันจั่งแห้ง แต่เพิ่นก็เลียออกคือเก่าครับ น่าจะเป็นยาดีกว่านะ ยาแร่ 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 เดี๋ยวมาใส่ให้นะครับ เป็นหญ้าในนะครับนะ หญ้าในล้วนๆ กับหญ้าธรรมชาติผสมกันแน่ครับนะ เห็นบ่ กินไป กินไป เมื่อกี้ก็จับบ่ได้นะครับนะ จับดูบายดูครับนะ จับดูบายดู สำหรับน้ำปั่น โอ้ กว่าจะขึ้นชื่อออก 13 ครับ น้ำปั่น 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 เริ่มจะขึ้นมาแน่แล้วครับนะ ต้องหันผอม ผอมเพรียวเกินไปแม่นบ่ มันน่ะ ผอมเพรียวเกินไปครับ น้ำปั่น เริ่มจะเป็นวัวขึ้นมาละนะ อันนี้ถ่ายพยาธิไป บ่ทันได้เบิ่งตารางนะครับ บ่ได้เบิ่ง เขียนไว้นะครับ ยากเวียกหลายซุมื้อบ่ได้ลงครับ บางเทื่อฉีดยาบ่ได้ลง บางเทื่อก็บ่ได้ฉีด บางเทื่อก็จำบ่ค่อยได้ครับนะ ภารกิจคืองัวหลายขึ้นครับ มีเวลาน้อยลงครับนะ ไปหาตัดหญ้า ถ้าไปเลี้ยงก็คือตัดให้แม่ลูกอ่อนครับนะ ไปเลี้ยง ก็อย่างอื่นนำเนาะ มีเป็ด มีไก่ มีเป็ด มีห่าน มีอันนั้นนี่เนี่ยจักหน่อย ปลูกหญ้าแหน่ กลายเป็น <laughs> ช่วงหน้านำเนาะ ก็หลายอย่างประกอบกันนะ ก็อาจจะบ่ทั่วถึง เพราะหลักๆ เป็นเสมือนดูแลคนเดียวนะครับนะ SanMinifarm คนเดียวเลยนะ ผู้เฒ่ามันก็มีเวียกมีงานของเพิ่นนะครับนะ ถ้าเพิ่นว่างเพิ่นก็มาเบิ่งซอยอยู่คือกันนะ อย่างมื้อนี้ครับ สิเฮ็ดฮางใหม่ คือสิไปเบิ่งไม้เบิ่งหยังก่อนเนาะ จะได้เฮ็ดบ่ครับนะ เพราะตัดหญ้ามานี่ก็บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงมั้งครับนะ ทันได้กินนะครับนะ ก็จะบ่าย 2 บ่าย 3 พุ้นละเนาะ จั่งสิว่ากันเนาะ ตอนนี้ครับ ดูแลงัวกันครับนะ เพิ่นลงตัวไปนะ น้ำเปลี่ยนเป็ดเปลี่ยนให้ห่านไปนี่ ไปกินข้าว สิลงกินข้าวนะ ว่าน่ะ นะ จะลงกินข้าวหรือ อย่าลงกินข้าวหรือ อย่ามาเลียกล้องนะ ไป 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 ไปหากินไป ย่างไป เอ้ย น้องสวย สวย สวยกับบ่สวยปานใดล่ะ สวยก็ได้ น้องสวยกับขาดนมขาดนี่นะครับเนาะ น้องสวยก็ต้องบำรุงนะครับนะ น้องสวยเฮา รู้สึกว่า แม่เพิ่นแม่แดงครับ แม่แดงก็บ่สมบูรณ์ปานใด แม่คอก สำหรับคอกหลักนะครับนะ คอกหลักคือแม่แดงครับนะ นี่คอกรองคือคอก SanMinifarm เองนะครับนะ นี่เป็นแม่คอกคือกันนะครับนะ แม่คอกเหมือนกันนี่ครับนะ ลูกเจ็ดหรือแปดตัว เจ็ดตัววะนะ อยู่นี่ห้ามั้งครับนะ ห้าหรือหกนี่แหละ ติดมาหนึ่ง น่าจะออกอยู่คอกห้าเนาะ โดยประมาณ เรื่องนี้คอมเมนต์ไปแต่ว่าจำบ่ได้ลืมแล้วเนาะ นี่ ไอ้ขุนทอง เดี๋ยวเอายามาใส่ให้ขุนทองนะครับนะ นมเป็นจั่งใดบุนี่ นมเหี่ยวไปเลย ให้กินหญ้าเป็นหญ้าเมือกหรือเปล่านะ ผักบุ้งน้อยๆครับ หญ้าพวกหญ้าไส้บ่นะ เปิดเห็นคลิปบางคลิปนะครับนะ มีผลบ่ก็บ่ฮู้นะ ผักบุ้งมันน่ะนะ มียางก็บ่ฮู้นะครับนะ แต่ว่าก็อาจจะมีแน่ครับนะ เป็นการคือเพิ่นว่าถ่ายเหลวถ่ายหยังมันย่อยง่ายหยังซี้นะ พวกหญ้ามันย่อยง่าย แล้วเพิ่นก็กินอย่างอื่นผสมอยู่นะ บ่น่าจะมีปัญหาเรื่องท้องอืดท้องหยังเนาะ ก็เบิ่งกันไปครับ สังเกต เฮาเป็นคนเลี้ยงเนาะ สังเกตเอานะ กินได้บ่ได้ กินเบิ่ง ซอมเบิ่งนะ แต่ละตัวก็บ่คือกัน คนคือกันครับ ธาตุแต่ละตัวงัวคนบ่คือกันนะ ก็จะมีปัญหาบ่มีปัญหา เฮาก็ซอมเอาติเนาะ SanMinifarm ก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ แต่ก็ระวังเอานะครับ ก็คือเบิ่งเอา โอ้ เพิ่นเอามาเหยียบครับ แต่ดินแห้งบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเก็บขึ้น เดี๋ยว SanMinifarm จะกวาดขึ้นให้เพิ่นกินอีกรอบนะ สิได้กวาดบ่เนาะ มื้อนี้สิหาเฮ็ดเวียกตัวใดเนาะ เวียกหลาย อยากเฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายได้หลายครับ มันบ่แม่นเมื่อยหลาย <laughs> คร่าวๆโดยประมาณส่ำนี้นะ ฟางเริ่มหมดแล้วครับนะ ฟางเริ่มหมดแล้ว เนี่ย อันนี้ว่าท่านได้ให้เหยื่ออีก ท่านนี่ฮ้องหาอยู่ นี่ อ่ะ กินจังซี่ละ สะ สะออก สะออก ต้องเคลียร์ใส่กองให้เพิ่นคือเก่านะ จั่งสิกินได้อีก ถ้าเพิ่นบ่ถ่ายใส่ เยี่ยวใส่ก็สิดีครับนะ เผลอๆ เหยียบแล้วก็เยี่ยวใส่บ่กินครับนะ เอา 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 กินกันไป ว่ากันไป กินกันไป อ่ะ เอานี้แหละครับนะ พอๆกันส่ำนี้ซะก่อนคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับนะ ต้อนรับขุนทองออกมาพบเพื่อนฝูงครับนะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ